อยู่บ้านอะไรครับนี่
บ้านน้องใหญ่ครับ
อยู่บ้านหนองใหญ่เลยครับนี่ทางทางเข้าบ้านหนองใหญ่ครับ นะครับดูครับ โอ้บรรยากาศข้างใน โอ้ลมลื่นเนาะครับเนาะข้างในลมลื่น ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่ครับตอนนั้นมาน่ะ ตอนที่มาดูตอนนั้นครับโอ้นี่ หน่อกล้วยอะไรครับนี่โอ้
อันนี้น้ำว้าครับ
กล้วยน้ำว้ายักษ์บอกโอ้สวยครับ
อันนี้น้ำว้าพื้นเมือง
โอ้สวยมากเลย ปาดบรรยากาศครับเดี๋ยวขอชมตรงนี้ นี่ครับผมโอ้ห้องน้ำ บรรยากาศครับผม พื้นที่ตอนนั้นจำไม่ได้ตอนนั้นกี่กี่ไร่ครับพื้นที่
เจ็ดเจ็ดไร่สามงาน
พื้นที่เจ็ดไร่สามงานครับ ดูครับเสาไม้เก่า ไม่ให้ว่างเลยครับนี่ก็ปลูกอะไรกล้วยไม้ป่าเนาะ
ครับเปกระร่อน
ครับผม ดูครับผมโอ้สุดยอด บรรยากาศ ดูครับทางครับ กว่าจะมาเป็นสะพานทำอย่างนี้นี่ไม่ได้ง่ายเลยใช้เวลาไหมครับนี่ใช้เวลาทำนานเหมือนกันเนาะโอ้สวย
หมดค่าแรงไปประมาณเกือบหมื่น
เฉพาะค่าแรงบอกครับ
ครับมันทั้งห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ตอนนี้หมดประมาณวันละห้าร้อย
โอ้แข็งแรงเลยครับนี่ โอ้มาเยี่ยมชมตำนานป่าครับผม ตำนานป่าอยู่เส้น ตำบลเขตตำบลหนองใหญ่ครับผมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ครับเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งนะครับนานแล้วนะครับ ถ่ายทำกับพี่เขาพี่ตอนนั้น กลับมาอยู่บ้านครับตอนทำงานอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่บ้านครับบรรยากาศครับผมสุดยอด ตำนานป่า บ้านไม้ครับสวย มีกาแฟสดด้วยโอ้ครับ <laughs> ครับผม โอ้ครับผมดูครับมีมีทุกอย่างเลยนะครับเนาะมีทุกอย่างเลยนี่ ไม่หมายถึงว่ามีทุกอย่างให้เลือกครับ แล้วนี่นี่ก็ขายป่ะครับนี่แก้วมังกรไหม
ไม่ใช่แก้วมังกรค่ะ
โอ้ไม่ใช่บ่อะไรนั่น
กระบองเพชร
โอ้ อันนี้ขายบ่หรือยังไงครับ
ไม่ค่ะเอาไปปลูกเป็น background
อ๋อครับครับ
ให้เขาสวยๆ
ครับผม
แล้วมีร้านอาหารอยู่ข้างหลัง
ขายหลายอย่าง แล้วก็เปิดร้านกาแฟสดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เสียงคล้ายๆเออ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมติดตามอยู่
โอ้ผมก็
ตามอยู่ค่ะ
โอ้ยจำได้เนาะครับเนาะ ผมชอบไหมผมชอบแบบสไตล์แบบเก่าๆอย่างนี้ครับนี่นะเหมือน
จ้า
เหมือนของใครนะ
อยากอยากให้ไปชมหลังบ้านอย่างน้อยก็ได้ได้
ครับพาไปชมเถอะ
ครับ
พาไปชมได้อยู่เนาะ
เออคุณคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมคุ้นว่าเอ๊ะ
<laughs>
ถ้าบ้านนอกเราอะบ่าวอีสานเพราะว่า
ผมผมผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ครับแต่ว่าแต่ว่า
จำเสียงได้อะ
เราจำเสียงได้บรรยากาศนะครับนี่
ผมฟังอยู่ว่าเออ อยู่บ้านไหนโอ้อยู่บ้านไหน
อยู่อยู่ตะเคียนนี่ครับกับเชิงกับเชิงครับ
อยู่ตะเคียนนี่นะ
แต่ก่อนอยู่สุรินทร์ครับอยู่อยู่เมืองครับอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อ
ก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับโควิดครับ
เออดีแล้วดีแล้ว
โควิดโอ้นี่นี่นี่กาแฟสดนั่นนี่ครับนี่ นี่นี่โอ้ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับนี่บ้านอยู่บ้านอะไรครับนี่
บ้านน้องใหญ่ครับ
อยู่บ้านหนองใหญ่เลยครับนี่ทางทางเข้าบ้านหนองใหญ่ครับ นะครับดูครับ โอ้บรรยากาศข้างใน โอ้ลมลื่นเนาะครับเนาะข้างในลมลื่น ตอนนั้นตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่ครับ ตอนนั้นมาน่ะ ตอนที่มาดูตอนนั้นครับ โอ้นี่ หน่อกล้วยอะไรครับนี่โอ้
อันนี้น้ำวาครับ
กล้วยน้ำว้ายักษ์บอกโอ้สวยครับ
อันนี้น้ำว้าพื้นเมือง
โอ้สวยมากเลย ป๊าดบรรยากาศครับเดี๋ยวขอชมตรงนี้ นี่ครับ ผมโอ้ห้องน้ำ บรรยากาศครับผม พื้นที่ตอนนั้นจำไม่ได้ตอนนั้นกี่กี่ไร่ครับ พื้นที่
เจ็ดเจ็ดไร่สามงาน
พื้นที่เจ็ดไร่สามงานครับ ดูครับเสาไม้เก่า ไม่ให้ว่างเลยครับ นี่ก็ปลูกอะไรกล้วยไม้ป่าเนาะ
ครับเปรกร่อน
ครับผม ดูครับผมโอ้สุดยอด บรรยากาศ ดูครับทางครับ กว่าจะมาเป็นสะพานทำอย่างนี้นี่ไม่ได้ง่ายเลย ใช้เวลาไหมครับนี่ ใช้เวลาทำนานเหมือนกันเนาะโอ้สวย
หมดค่าแรงไปประมาณเกือบหมื่น
เฉพาะค่าแรงบอกครับ
ครับมันทั้งห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ตอนนี้หมดประมาณวันละห้าร้อย
โอ้แข็งแรงเลยครับนี่ โอ้ ครับผมครับอ๋อนี่ก็นั่งพักนั่งอะไรเนาะ โอ้ครับ ดูครับผม นั่งเวลาเหนื่อยๆก็มานั่งพักผ่อนเนาะครับนั่งเล่นนั่งอะไร เลี้ยงปลาอะไรครับอ่ะ
ก็ตอนนี้ป่าธรรมชาติไปก่อน
อ๋อเลี้ยงปลาธรรมชาติครับ
มันอยู่ตามธรรมชาติ
ครับผม อ๋อปล่อยให้น้ำมานี่ครับผ่านเลยเนาะ
นั่นมาจากทางนี้
อ๋อโล่งมาจากนู้นเลยครับ
ครับมาจากนี้
โอ้ลมลื่น
ปีที่ผ่านมาถึงนี่เลยเนี่ยถึงถึงระดับนั้น
ครับ มันคล้ายๆกับโคกหนองนาเลยครับเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าขุดสระ
แต่ก่อนก็ชอบแนวนั้นแหละแต่ทุกวันมันมีแปลนมีอะไรเนาะได้เขียนโลแล้วค่อยจ้างแมคโครมาลง
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับครับผมครับ
แต่ก่อนมันอาศัยรถไถดันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
นี่ปลูกกี่ปีแล้วครับผมต้นไม้ครับ
ๆตอนนี้พศห้าหก
โอ้ลมลื่นแล้วครับผม
ก็ได้เก็บเม็ดขายนี่เม็ดเขาเริ่มแก่แล้วก็ได้เก็บเม็ดเขาขาย
อืม
มันก็พอได้
ก็เก็บในสวนนี่ครับ
ครับส่วนมากจะแต่แหล่งผลิตมันอยู่ตรงนู้น
โอ้แหล่งผลิตอยู่ข้างในครับ
ครับ มีอยู่ทำได้ประมาณ เกือบ
โอ้
แสนสองแสนต้นนั่นแหละ
ครับผมครับดูครับผม เข้ามาข้างในร่มรื่นมากครับผม ต้นตาลก็เป็นลูก ไม่ได้เอาขายปะครับอ่า
ก็ไม่หรอกครับปล่อยให้มัน
<laughs> โอ้ข้างหลังก็สวยครับ อูยางนาก็ใหญ่แล้วครับต้นนี้
ครับอันนี้รุ่นรุ่นก่อนน่าจะก่อนก่อนห้าศูนย์
อืม ครับ ครับผมก็โอ้
ชอบมาก็ได้พลิกแพลง
ครับผม ลูกก็ได้มารับ ช่วงหมายถึงว่ารับต่อไปเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็ มันเหมือนว่าออกแนวเดียวกันน่ะ
อ๋อครับ
อย่างน้อยได้ ได้ทำไว้ลูกเขาก็ได้ต่อยอด
ครับ ผมจะดูเป็นแบบไว้ก่อนครับทำสะพาน
<laughs> อันนี้มันยังไม่ลงตัวนี่รอร้านอาหารเสร็จแล้วก็ต้องเก็บรายละเอียด
โอ้แต่ก็ อ๋อ ร้านอาหารตรงตรงนี้เปล่าเนี่ย
ครับนี่ร้านอาหารครับกำลังสร้างตรงนี้
อ๋อที่กำลัง ก่อสร้างอยู่
กำลังรอไม้อยู่ไม้มันขาดช่างเขาก็เลยหยุดก่อน
ครับ อย่างนี้ถ้าอย่างนี้นี่อยู่นานหลายปีอยู่นะครับนี่
ครับเพราะเน้นเน้นเสาบ้านเลย
ไม่ผุ ไม่ผุไม่อะไรนะครับ
โอ้เพราะกลุ่มไม้จิกเนี่ยมันจะอยู่ได้นานอยู่ครับ
อ๋อครับครับ หน้าจอผมมืดหน่อยครับผม
หน้าน้ำหลากอะหน้าหน้าหมากเพราะว่าจะได้ยินเสียงน้ำเห็นน้ำไหลน้ำอะไร
อ๋อน้ำไหลกระทบ
เป็ดมันก็โดดน้ำตัวนี้แหละไล่ว่ายแข่งกันตรงนี้แหละ
อ๋อเป็ดป่ะครับ
แล้วก็โดดน้ำตัวนี้แหละตูมตูมตูม
ลึกไหมครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ขุดซ้ำไปอีกสุดมือแมคโครตัวนี้เพื่อเอาดินไปถมสระทางโน้น
อู้ แสดงว่าลึกมากครับ
มันเป็นแมคโครขนาดขนาดเล็กก็
อ๋อ
สามเมตรสี่เมตรนี่แหละ
ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะพอดีพอดีครับผม
ครับไม่เท่าไหร่ พยายามกักน้ำไว้เยอะๆเสียดายน้ำอ่ะ
หน่อกล้วยนี้ก็ขายเหมือนกันป่ะครับคือยังไง
มันยังไม่แซะเพราะว่าถ้าแซะลูกปุ๊บเนี่ยอาหารที่ส่งจากลูกไปหาแม่มันระบบรากมันจะถูกเชื่อมโยงกัน
อ๋อ มันจะกระทบป่ะครับ
ก็กระทบต่อแม่ทบต่อการให้ลูกเว้นแต่ว่าแม่ไม่ให้ลูกแล้วเราขุด
มันจะทำให้อ๋อ
ล้าง
อ๋อยัง
ล้างกอเลยแล้วก็ไปปลูกใหม่หมดเลย
ต้องอย่างนั้นป่ะครับ
ครับถ้าอย่างนั้นได้อยู่แต่ถ้าแซะก็แซะได้จะยากมันจะมีปัญหาเรื่องการโค่นล้มของแม่ด้วย
ผลผลใหญ่ไหมครับพวกพันธุ์นี้ครับ
อับตอนนี้เพิ่งได้มาครับยัง
หวี อ๋อเพิ่งเพิ่งทดลองเนาะ
ยังยังไม่ได้เห็นครับ
ยังยังไม่เป็นลูก ครับผม
แต่เห็นมันตอบสนองดีอยู่
เสียงเสียงอะไรเสียงปั๊มน้ำบ่
เสียงปั๊มน้ำ
แสดงว่ารดน้ำเหมือนกันไหม
ครับใช้น้ำบ่อใช้น้ำบ่อดันน้ำขึ้นข้างบนก็มี
ดูครับผม
submerse ช่วยด้วยทางโน้น เขาใช้ในห้องน้ำใช้ในห้องครัวก็ใช้
ทางนู้น ครับผมเลี้ยงหมูด้วยป่ะครับนะ
อัตนั้นคอกวัว
อ๋อคอกวัว
มีตัวแม่สองตัวผมมันจะไปไว้ในหมู่บ้านใหญ่สี่ห้าตัวทีนี้
อ๋อ ครับผมในบ้านสวายตะพึงอะเนาะ
ครับ
ดูครับผมโอ้ดู ก็ห่างกันอยู่นะครับเสานี่
ครับต้อง
เขาใช้ห่างกันเอง
หาเพราะว่าตัวคานมันมันได้ใหญ่แล้วก็เลย
โอ้นี่มันโยกด้วยนี่
ครับ
โอ้แต่ไม่เป็นไร
ถามข้างล่าง footing ผมก็ไม่ได้
โอ้
ใส่แน่หมดเทแค่พื้นปูนธรรมดาเอา
<laughs> ครับ อ๋อ ครับดูครับโทรศัพท์นี้ไป โอ้นี่นี่หายากนะอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ต้นไม้ไม้ป่า
ว่างๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวสวน
ครับผมครับถ้ามีโอกาสผมจะไปเยี่ยมครับ ดูมาครับผม
บางทีจะยี่สิบสามสิบคนเนี่ยก็ทำงาน
โอ้
พวกเด็กนักเรียนเขาจะมา
มาดูงานบอกครับ
ไม่มันเด็กนักเรียนเขาช่วงว่างเขาหารายได้เขาก็มาหาเพาะไม้ทำ
มาทัศนศึกษา ครับผมครับอ๋อมาเพาะต้นไม้ครับ
ครับรับจ้างเพาะ
อันนี้อะไรครับนี่
ตัวนี้ เรียกอะไรลูกใต้ใบ
อ๋อลูกใต้ใบ
มันจะมีภาษาหนึ่งเขาเรียกอะไร
ดูครับ ข้างล่างนี้จะเป็นสมุนไพรนะครับนี่
ครับผมสามารถผมจะแทรกให้มันเกิดความหลากหลายให้มันเกื้อกัน
อ๋อเดินออกไปนี้
มีฟอสซิลมี
ไม่ได้เนาะ
ครับเพราะตัวนี้ไม่ได้ครับมันเป็นที่เดินเก็บผลผลิต
อ๋อครับผมครับ
ส่วนมากจะเป็นพวก อาหารร้อยปีอ่ะกลุ่มพวก
อืม
ไม้กินใบกินอะไรพยายามหา
อันนี้อะไรนี่ เป็นห้องครัวอ๋อห้องครัวง่ายๆนี่ครับ
ห้องครัว ครับเป็นการดึกดำบรรพ์
ครับคลาสสิกคลาสสิกนี่ครับนี่
ส่วนมากจะเอาพวกของที่เหลือใช้แล้วเอามาทำ
อ๋อของที่เหลือใช้แล้วมาทำ
ครับสังกะสีเก่าพวกอะไร
แต่ถึงจะเก่าแต่ก็ทำได้น่าอยู่นะครับ
ครับพยายาม
ดูครับผมโอ้ ดูครับผมร้านกาแฟ นั่งได้สบายนะครับ คลาสสิกดีครับผม
ตอนเย็นๆก็พวกเด็กๆก็จะไปชอบมากินเหล้ากัน
ไม่ โอ้ครับ
กลางคืนก็ขายเหล้ากลางวันก็ขายกาแฟ
ครับก็พัก พักพักผ่อนเนาะครับเนาะ นี่อย่างหนาเลยครับเนาะโอ้ทนมากครับ
เอาเนี่ยมัน
อันนี้ก็ปล่อยโล่งเลยป่ะนี่ อ๋อ ปล่อยใต้ทุนโล่งเลยเนาะครับผม ดูครับโอ้